ช่วงนี้ดูเหตุการณ์ที่ชลบุรีหน่อยวัยรุ่นหนองปรือนะครับที่นัดจะเคลียร์ใจกันแต่ปรากฏว่าต่างฝ่ายต่างเอาปืนเอามีดเอาระเบิดมานะครับจะเคลียร์ใจไม่รู้เคลียร์กันยังไงนะฮะตายไป1ศพบาดเจ็บอีก2รายนะครับเพราะว่าไล่ถล่มกันยับเลยทีเดียวนะครับมีภาพเหตุการณ์ที่ผู้สื่อข่าวเราได้มานะครับเดี๋ยวไปดูภาพวงจรปิดกันหน่อยครับ โอ้โหคุณผู้ชมฮะอันนี้ไม่ใช่ถ่ายทำภาพยนตร์นะฮะ เล่นกันจริงครับนี่ฝั่งนี้เนี่ยขี่รถหนีครับหนีฝั่งเก๋งที่ตามมาชนเมื่อสักครู่แหละครับแต่ว่าเสียหลักไปชนรถที่จอดอยู่ข้างทางครับ เนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยไหลอยู่ข้างๆรถครับแต่ตัวคนเนี่ยยัดเข้าไปใต้แล้วครับใต้ท้องรถคันที่จอดอยู่นะฮะ แล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชมครับ นี่ รถพี่ชายของ คนตายครับ ที่เสียหลักเข้าไปยัดอยู่ใต้ท้องรถอ่ะพี่ชายมาถึงปั๊บนี่คุณผู้ชมดูนะฮะ ขับมาเห็นแล้วว่าคู่กรณีน้องเนี่ยไล่ตามมาทัน แล้วน้องเนี่ยรถเสียหลักชนกับรถข้างทางพี่ชายตามมาก็เลยนี่แหละครับเดี๋ยวถอยนะฮะแล้วพุ่งชนมั่วเลยครับ โอ้โห ไอ้ที่พุ่งชนเนี่ยมีทั้งฝั่งคู่กรณีแล้วก็ฝั่งน้องตัวเองด้วยนะครับ โอ้ เหมือนแกก็เดือดดาลเนี่ยดูนะฮะโอ้โหชนอัดเข้ากำแพงสังกะสีนะฮะ เนี่ย คนตายก็คือสัตวัฒน์นะครับหนุ่มวัย31 ปีที่พยายามจะบิดมอเตอร์ไซค์หนีอริหลังจากเคลียร์กันแล้วไปเจออาวุธเข้านะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยรถเสียหลักหนีไม่ทันเพื่อนอีกคนนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าประสบอุบัติเหตุไปชนรถที่จอดข้างทางเสียชีวิตและพี่ชายตามมาก็นี่แหละครับเอารถมาพุ่งชนตามภาพวงจรปิดที่เห็นเลยนะฮะคุณผู้ชม ในขณะเดียวกันเนี่ยหลังจากเกิดเหตุนะครับ ผู้สื่อข่าวแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยมีการลงไปตรวจสอบพื้นที่เลยนะครับโดยไปเจอ เยาวชนวัย 15 นะครับชื่อว่าน้องตีนะน้องตีวัย 15 มีบาดแผลนะครับถูกกระจกบาดลึกที่ข้อเท้า ส่วนอีกรายเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้าก็คือสัตวัฒน์นะครับที่ตอนแรกอาการสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับในขณะเดียวกันยังมีคนเจ็บอีกก็คือนายอัครเดชวัย 18 ปีนะครับอันนี้ก็คือฝั่งสัตวัฒน์ที่ตายทั้งหมดเลยนะครับ ฝั่งรถที่พุ่งชนน่ะตามวงจรปิดนะครับ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเพื่อนของสัตวัฒน์นะฮะก็คือน้องพงศธรวัย 19 ปีเล่าให้ฟังครับบอกว่าเหตุการณ์นี้ปมเหตุมาจากเรื่องผู้หญิงนะฮะ เป็นเรื่องผู้หญิงนะครับมีการนัดเคลียร์ใจกันแต่ไม่ลงตัวรอบหนึ่งแล้ว รอบนี้ก็นัดเคลียร์ใจกันหนที่2ครับ แต่ปรากฏว่า ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่มาตามนัด แล้วพอพวกผมจะแยกย้ายกันกลับปรากฏว่าไอ้ที่มันไม่มาเนี่ยมันดักรอครับมันดักรอตอนเราแยกย้ายกันมีทั้งมีดปืนระเบิดแล้วก็เร่งไล่ล่าพวกเราเลย เราก็หนีกันแล้วหนึ่งในนั้นก็คือสัตวัฒน์นะครับที่บิดมอเตอร์ไซค์หนีแต่ รถไปชน รถเก๋งที่จอดอยู่ข้างทางครับทำให้เจ้าตัวเสียชีวิตนะครับหลังจากนั้นพี่ชายของสัตวัฒน์เนี่ยก็คงจะมาเห็นเหตุการณ์เข้านะครับก็เลยคลั่งแล้วก็พุ่งชนเละเทะแบบนี้เลยนะฮะฟังเสียงหนุ่ม 19 คนนี้ครับพงศธรที่อยู่ในเหตุการณ์ครับ
ทีแรกมันเป็นเรื่องผู้หญิงพี่แล้วก็มันเคลียร์กันไปรอบนึงไม่ลงตัวพี่เขาก็เลยไปนัดเคลียร์กันอีกรอบนึงผมได้ยินเสียงปั้งแล้ว ผมหันมาอีกทีพี่ผมก็หักรถหลบไปข้างทางพี่แล้วก็ไปประสานงานกับรถเก๋งที่จอดอยู่แถวนั้นครับ แล้วคนยิงก็พยายามจะลงมาซ้ำอะพี่ ผมวิ่งเข้าไปห้ามเพราะผมบอกว่ารู้จักกันบอกพี่รู้จักกันคุยกันก่อนพี่เขาไม่ฟังเลยพี่จนพี่ผมที่ขับรถเก๋งอะขับกวดพวกมันไปพี่มันไม่ยอมให้ผมเอาพี่ผมออกมาจาก ใต้ท้องรถอะพี่
ทับเลย
ใช่พี่มันจะยิงตามด้วยพี่พวกมันล้อมผมประมาณ 5-6คนอะพี่ล้อมผมอะพี่
นี่นะครับคุณผู้ชมครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวพี่ชายของสัตวัฒน์นะครับก็คือคนที่เป็นคนขับเก๋งในวงจรปิดอ่ะ
ผมไล่ชนเพราะถ้าผมไม่ชนน่ะ
ไอ้คันที่มาถึงปั๊บแล้วเหมือนขับเลยฮะแล้วถอยแล้วก็พุ่งไล่ชนอัดเข้ากำแพงสังกะสี
ฝั่งนั้นก็ไม่เปิดทางออกให้เพราะคนเจ็บมันอยู่ใต้ท้องรถ
ก็คือเรามาเห็นกำลังทะเลาะกันใช่ไหม
นะฮะนี่ ชื่อว่ายุพราชนะครับคุณผู้ชมฮะพี่ชายสัตวัฒน์คนตายเขาบอกว่าฝ่ายที่ก่อเหตุเนี่ยที่ไล่ยิงน้องเขานะครับ
ใช่
ก็คือมีการขี่รถไล่ล่าน้องเขาด้วยอาวุธปืนเลยนะครับเขาบอกว่าวินาทีนั้นตัดสินใจได้อย่างเดียวครับคือต้องพุ่งชนเพื่อ ให้ฝั่งนั้นน่ะหยุดให้ได้ครับลองฟังเจ้าตัวหน่อยนะครับ
ผมไล่ชนเพราะว่าถ้าผมไม่ชนน่ะฝั่งนั้นก็ไม่เปิดทางออกให้เพราะคนเจ็บมันอยู่ใต้ท้องรถ
มันก็ไม่เลิกมันก็ไม่เลิกกันไงก็คือเรามาเห็นกำลังทะเลาะกันใช่ไหม
ไปนัดเคลียร์กันนะพี่เป็นเรื่อง
ใช่ครับใช่
เราก็เลยขี่รถเข้าไปชน
ใช่เพราะว่า
ทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไม
ถ้าผมไม่ชนมันก็ไม่แยกออก
มันมี
ไม่ได้มาอีกฝ่ายหนึ่งที่มาไล่ยิงใช่ไหม
แล้ว
ไม่ใช่ครับ
คนกลางเลยพี่
เพราะว่า
พี่ผมก็เลยไปดูให้
ต้นเรื่องอ่ะน้องอ่ะไปบอกว่าโดนฝั่งนั้นอ่ะปาระเบิดใส่ แล้ววันเนี้ยน้องบอกว่านัดไปเคลียร์กัน
ใช่เขาบอกให้ไปเคลียร์พี่ผมก็จอดรอประมาณ
ตอนนี้ตำรวจสภ.
อ่ะพวกผมก็ไป
หนองปรือนะฮะเห็นบอกว่าล่าสุดรู้ตัวกลุ่มที่ก่อเหตุที่เป็นคู่กรณีกับสัตวัตทั้งหมดแล้วนะครับอยู่ระหว่างติดตามมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับส่วนชนวนเหตุก็คืออย่างที่บอกนะฮะเรื่องของผู้หญิงครับระหว่างสองฝ่ายเคลียร์ก็ไม่ลงตัวนะครับนัดเคลียร์ใจกันก็ไม่จบนะฮะรอบนี้กลายเป็นว่าขอเคลียร์ใจแต่อีกฝั่งหนึ่งคือดักหลังเลยนะครับดักรอครับทำเป็นไม่มาแล้วที่จริงก็คือรอดักฆ่าแบบนี้นะฮะ ตาย1เจ็บ2ฝั่งของสัตวัตนะครับแล้วก็เดี๋ยวตำรวจจะตามหาตัวฝั่งที่ก่อเหตุด้วยนะครับ